สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่วัดช่องลมนะครับ จังหวัดสมุทรสงครามนะฮะตอนตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านเป็ดพะโล้แม่ประนอมนะฮะ น้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ
หกสิบ
นี่ครับเป็ดน่ากินมากนะครับร้านนี้
ทอนสี่
กำลังสับเลยนะ ขายดีครับ
พี่เอาตัวไหนเลือกไหม
ตัวไหนก็ได้ค่ะ
ได้จ้า
มันเหมือนกันไหมมันเหมือนกันหมดใช่ไหม
ก็ทางร้านก็จะมีเครื่องในด้วยนะครับมีตูด
เท่ากันใช่ไหม
มีคอนะฮะ
เท่ากันทุกตัวจะสามร้อยหก
แล้วก็จะมีไก่ด้วย เป็ดตัวละสามสามร้อยหกสิบ
ใช่ค่ะครึ่งตัวร้อยแปดสิบ
อ๋อ ครึ่งครึ่งตัวร้อยแปดสิบแล้วไก่ล่ะครับ
ไก่แล้วแต่ราคาค่ะร้อยเจ็ดสิบถึงสองร้อยแล้วแต่ไซส์ด้วย
โอ้ ครับ
แล้วก็เลือดก้อนหนึ่ง จ้า ตัวหนึ่งได้ก้อนหนึ่ง ของพี่หนูวางไว้ข้างหลังก่อนนะหรือว่าเอาไปเลย
เอาเอาร้านก่อนก็ได้ครับผมครับ
แต่เป็ดถ้าร้อนเราบางทีเราก็ไม่ได้ใส่เพราะว่ามันร้อนเกิน ได้จ้ะ
อยู่นี่มาขายวันไหนมาครับ
อ่าขายวันอาทิตย์วันเดียวค่ะ
วันอาทิตย์วันเดียวอ๋อแล้ว
จ้ะแล้วก็
แล้ววันอื่นล่ะฮะ
วันอังคารอยู่หน้าอำเภอสมุทรสงคราม
อ่าหน้าอำเภอ
วันพุธกับวันศุกร์อยู่ตลาดนัดบางตลาดน้ำบางน้อยวัดบ่อแก้ว
อ่าตรงนู้นนะฮะ
ใช่
ตลาด
ตลาดน้ำบางน้อย
ตลาดน้ำอ๋อตลาดน้ำ
ตลาดน้ำ
ขายอยู่ตลาดน้ำนะฮะ
ใช่
ไอ้กล่องนี้ครึ่งตัวเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้ อันนี้ขายกี่โมงถึงกี่โมงครับ
อ่าบ่ายสาม
บ่ายสามถึง
เป็นต้นไปประมาณหกโมงทุ่ม
ฮัลโหลปอ
อ่าหกโมงก็หมดแล้วนะ
ฮะ เอ้ยมาตลาดมาซื้อเป็ดให้แม่ เดี๋ยวเข้าไปแป๊บนึง
จ๋าสามร้อย
เออ เออ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออตอนไหนก็ได้ไม่เป็นไรหรอกเออเออโอเค ก็มันบอกตั้งแต่บ่ายแล้วว่ามันก็มาตอนเย็นไง
ขอนะครึ่งตัวนะ
แล้วไอ้เครื่องเครื่องในขายขายไงฮะ
เครื่องในขีดละยี่สิบห้าค่ะ
ครับ
เอ่อเครื่องในตูดปีกเนี่ยขีดละยี่สิบห้าราคาเดียวกัน
ของราคาเดียวกัน
ไส้ขีดละสามห้าเลือดก็ละสิบห้า
ขาย เกิด
คอก็อันละสามสิบ
คอคอละสามสิบบาท
จ้ะเพราะว่าช่วงนี้ได้ของไซส์ใหญ่มา
ครับ ครับ ก็แล้วแต่คอเอ่อคอเล็กคอใหญ่นะแต่นี่
ใช่จ้ะ
อ่าได้คอใหญ่มา
เลือดก็ละสิบห้า
ครับเหลือก่อนสิบห้า ขายมาแล้วกี่ตัวครับเป็ด
ก็แล้วแต่อะค่ะก็ สี่สามสิบตัวห้าสิบตัวแล้วแต่วัน
นี่สแกนนะคะ
จ้ะ พี่สแกนเท่าไหร่สามร้อยหกสิบสามร้อยเจ็ดห้าพี่สแกนเท่าไหร่
คือ
ทั้งหมดสามร้อยเจ็ดห้าพี่สแกน
ก็
ไปเลยก็จ่าย
โอเค
รับโครงการด้วยครับ ทางร้านนะครับ มีโครงการด้วย
ใส่เจ็ดห้าสแกนสามร้อยโอเคไหมโอเค ให้ไปแล้ว อ่ะแล้วก็ให้หนูเจ็ดห้า นี่ของป้านี่จ้า เอาเจ็ดห้าทอนยี่ห้า
อืม ขายดีมากครับสองกล่องเลย
ให้ไปแล้วจ้ะอยู่ตรงนี้ ร้อยแปดสิบ ขอบคุณค่ะ
อืม อันนี้ตูดนะฮะ ตูดเป็ด
ทั้งหมดเท่าไหร่
ห้าสิบหกสิบร้อยสิบร้อยสิบกับร้อยแปดสองเก้า
สองเก้า สองร้อยเก้าสิบบาทจ้า ใครสั่งไว้หกสิบขอบคุณค่ะ ครึ่งตัว
ครึ่งตัวร้อยแปดสิบนะครับครึ่งตัว
ไม่ไม่อันนี้ครึ่งอันนี้เสี้ยว จะเอาแบบไหนเลือกได้
อ๋อ มีมีครึ่งกับเสี้ยวนะฮะ
ได้จ้ะ เก้าสิบ
เออ เสี้ยวเก้าสิบนะครับ
นี่นะ
อืม ใครที่งบน้อยนะครับทานได้เลยนะ
เอาอะไรดี สแกนสแกนเนาะ อันนี้เหรอ ได้ไหม
อืมไส้ไส้จะหมดแล้วนะฮะขายดีครับไส้ ก็ ต้มด้านหลังร้านเลยนะฮะ จะหมดแล้วครับไส้
ไอ้นี่ขีดละเท่าไหร่
ขีดละยี่สิบห้าตับรวมขีดละสามสิบ
อืม
เอาไส้ขีดหนึ่งเลือดก้อนหนึ่ง
ขีดยี่ห้ากับสามสิบ
เอานะ
นะครับ
อ่าอ่า
เอาเอานี่ขีดหนึ่งแล้วนี่ก้อนหนึ่ง
อืม ตัวนี้เลือดเป็ด
ลุงอะไรดี สิบห้าบาท
ก้อนละสิบห้าบาท
ป้าไปสองอย่างห้าสิบนะ
เออ
เลือกด้วย
เออ
ขอดันบัตรด้วย
นะครับ ทางร้าน
เท่าไหร่
ทางร้านมีนามบัตรด้วย
สามร้อยหกสิบ
ก็เป็ดพะโล้แม่ประนอมนะฮะน้ำจิ้มรสเด็ด รับสั่งเป็ด ไก่ไหว้ช่วงเทศกาลนะครับทั้งเป็ดทั้งไก่เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้ แล้วก็ ศูนย์หกสอง หกสองแปดหกสองหกหนึ่งสี่นะครับคุณติ๊ก แล้วก็ ศูนย์แปดเก้า เก้าหนึ่งสอง เก้าเก้าหนึ่งสี่คุณชานะฮะโอ้โทรมาได้นะครับทั้งเป็ดทั้งไก่เลยเนาะ ครับทั้งเป็ดทั้งไก่เลยนะฮะ ก็ใครมีโอกาสที่มาเที่ยวสมุทรสงครามนะครับก็มาได้นะครับ วัดช่องลม จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ มาอุดหนุนก็ได้นะฮะ อยู่นี่ขายแค่วันเดียวเองนะฮะ
อะไรดีลุงว่าได้เลย
ผมเอาตัวหนึ่งครับเอาตูดออกไปเลย
ไก่นี่ครึ่งครึ่งตัวเท่าไหร่ครับเนี่ยไก่
ไก่ครึ่งตัวแล้วแต่ค่ะ
แล้วแต่
ตัวอันอย่างอันเนี้ยร้อยเจ็ดสิบก็ครึ่งตัวก็เท่าไหร่นะ แปดห้า
แปดสิบห้าบาท
ค่ะ
ไก่นี่ก็แล้วแต่แล้วแต่วันเนาะ
ใช่ค่ะบางวันถ้าใหญ่มาก็ขายแพง
แล้วแต่วันว่า ครับ
เท่าไหร่
อืมมันคอเป็ดนะครับ
มีเท่าไหร่สแกนเท่านั้นก็ได้ค่ะ สแกนได้สแกนได้ได้ค่ะ อ่ะพี่สแกนเลย
ครับ สับเลยครับ
รับสแกน
จะให้ล็อกกระดูกได้ก็
ไก่มันเนื้อเยอะมันอ่าใช่มันมันจะลดอยู่แล้ว
นะฮะ
เป็นไก่เนื้อนะฮะ
ขอดูสลิปได้ไหม โอเค
เอาตูดออกเลยนะครับ
ค่ะ ร้อนไม่ได้ไก่มันร้อน
<laughs> มาต้มที่หน้าร้านเลยใช่ไหม
ต้มที่นี่ทุกไม้ทุกวัน
ทุกวันเลยนะฮะ วัดอ่าวัดทองลมนี่ตรงนี้ก็มีทุกทุกวันเลยมั้งนะที่นี่นะ
ตลาดนัดเขามีทุกวันค่ะแต่ลงวันอาทิตย์วันเดียว
ทุกวันเนาะ ครับ แต่ว่าทางร้านลงแค่วันอาทิตย์วันเดียว ครับ โอ้หน้าอำเภอเมืองนะฮะ
คนละครึ่งเหมือนกันครับ
เที่ยวอะไรดี
สแกนคนละครึ่งได้เลย
เท่าไหร่นะร้อยเจ็ดร้อยเจ็ด
ไปยังครับ
ขอดูสลิปได้ไหมจ๊ะเครื่องหนูมันช้าโอเค อะไรดีดูก่อนนะเลย เรื่องเป็นไก่เป็นเป็ดนะคะชิ้นส่วนนี้จะเป็นเป็ดอย่างเดียวนั้นเป็นไก่อย่างเดียว
พี่อะไร
ไก่ที่หนึ่ง
ไก่พะโล้นะครับ ขายดีเหมือนกันนะครับไก่ ไก่เหลือแค่ตัวเดียวนี้แหละฮะ
ใช่จ้ะ
โอ้แสดงว่าไก่เหลือลงลงน้อย
ใช่ไก่จะลงน้อย เหมือนเอามาติดติดไว้เผื่อใครเผื่อเอาไปไหว้
ครับโอ้ วันนี้ลงกี่ตัวครับไก่
สามสามถึงห้า
สามถึงห้าตัว
ใช่ไก่เราจะไม่เน้นเราจะเน้นเป็ด
ครับเป็ดแต่เป็ดนี่ก็สี่สิบห้าสิบตัวเนาะวันนึง ครับโอ้โห
ยี่สิบยี่ห้าตับรวมละสามสิบจ้ะ
เอาร้อยห้าสิบ
เอาร้อยห้าสิบ
เครื่องในก็ขายดีเครื่องในนะ
แปดสิบห้าค่ะ ตับขีดละสามสิบ
ชิ้นหนึ่ง
ตับนะครับอันนี้ จะเอาตับก็ได้กลืนก็ได้รวมก็ได้
หกสิบแปดห้าร้อยสิบห้า
พี่สาวอะไรจ๊ะ เอาคอเป็ดสองอัน แล้วก็เป็ดซีกหนึ่ง
ร้อยห้าสิบ ตับอย่างเดียว
หกสิบ เท่าไหร่นะร้อยสามห้า สแกนนะจ๊ะ จ้า ได้อะไรเรียกหนูนะ อ่ะ
โครงการนะคนละครึ่งนะตอนนี้
โอเคขอดูสลิปด้วยนะคะ
ลูกค้ามารุมเลยนะ
มีเป็ดชิ้นหนึ่ง ค่ะ ต่อไปเป็ดชิ้นหนึ่ง ได้ใส่รวมเลยเนาะ เท่าไหร่ เก้าสิบกับยี่สิบห้า ร้อยสิบห้า
เอาอะไรชิ้นนะ
พอเขาเอาคอเขาเอาคอมาอยู่
ถุงนี้ร้อยห้าสิบนะ
ใช่
เทียบเลยครับ
นี่จ้า
ร้อยห้าสิบ
ขอบคุณค่ะ
เครื่องในเดียว
อันหนึ่ง
ของพี่คอสองอันเป็ดครึ่งตัว ชิ้นหนึ่งโอเค
ชิ้นหนึ่ง
ฉันไม่กินเลยฉันกินเลือดแบบรอเลือด
คอสองอันเป็ดชิ้นหนึ่ง
สแกนเหมือนกันนะคะ
ได้ค่ะ
เป็ดชิ้นไหนจ๊ะ เลือกขอน้อง
ชิ้นไหนก็ได้ ได้ไหมจ๊ะพี่ เรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ
เก้าสิบกับหกสิบร้อยห้าสิบ
เท่าไหร่นะ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
กับเก้าสิบ
เหลือเท่าไหร่อ่ะ เหลือหกสิบสองร้อยยี่สิบไม่พอ
ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ